มา เราจะเดินเล่นกันนะครับผม เริ่มจากตรงนี้ตรงซ้ายไปขวาไหม
ฮะ
ซ้ายไปขวา
เดี๋ยว นี่ทุ่งทานตะวันเปรียบเสมือนดอกทานตะวันของพวกเรานะครับ นี่คือเขาเฮ้ยนี่คือทุ่งดอกทานตะวันนะเนี่ย
อะไร ทุ่ง
อ่ะขอรดน้ำหน่อย
เดี๋ยวนะ
สวัสดีครับ
โอ้ สดใสจังเลยทุกคน นี่ทุกคนบอกผมว่าไม่ได้นอนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าทำไมทุกคนยังดูสดใสอยู่เลยอะครับ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ IG Live
หนู
เนี่ยเราต้องมาอย่างนี้ดิ
อ่ะ
เราต้องมาอย่างนี้
ไป
เออ
โธ่ หนูเราต้องเดินด้วยกัน
เราต้องเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ดอกทานตะวันเหรอครับ
ดอกทานตะวันเหรอ
โอ้
โอ้ยดอกทาน
อันนี้ไอ้นี่คล้ายๆอะไรรู้ป่ะ
อะไรนะ
JD Stick หรือเปล่า
อุ้ย
JD Bomb ป่ะ
มีใครมีหรือเปล่านะ
มีใครพิมพ์กดไปหรือเปล่าฮะ
มีใครมี JD Stick ไหมครับ
ไม่มีใครกดไม่มีใครกดเลยฮะ
ไม่มีใครเลยเหรอ
อ๋อ
มีไหม ไหนใครพีไปแล้วบ้าง
มีใครพีฮะ
โอ้โหหนึ่งคนแล้วอะ
โอ้ยสุดยอดเลยฮะ
ฮะ ฮะ
ทางนี้มาทางนี้ เดี๋ยวก่อนนะ
มาดูนะ
โอ้ตอนอันนี้คือแบบเราจะเดินไปไงดี
ไม่อย่างนี้เว้ยนี่เราจะเดินไปอย่างนี้เดี๋ยว
อ๋อโอเคโอเคเดินไปตรงกลางก่อน
เดินไปตรงกลางก่อนนะโอเค
ฮัลโหล
ฮัลโหลเล่นด้วยกันนะ
ฮัลโหล